สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ไปทั่วทิศไปทั่วไทยวันนี้ขึ้นเหนืออีกแล้วครับท่านมาที่จังหวัดเชียงรายท่านผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางไปกับนักบุญไปกับผู้นำโชคไปกับผู้แสวงหาบุญกันหลายท่านด้วยกันวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพิธีบวงสรวง งานบุญมหาชาติสวงรดน้ำพระธาตุแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัดเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศเหล่านั้น เชิญท่านผู้ชมไปกับผมเลยครับ
สวัสดีครับผมเป็น ผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือทางเหนือเขาเรียกว่าพ่อหลวงสมจิตแหล่งล่านะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ดำรงตำแหน่ง อยู่บ้านไตแก้ว หมู่ที่แปดตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย ซึ่งที่ผมยืนอยู่แห่งนี้นะครับเป็นวัดปางไตแก้ว ซึ่งทางวัดปางไตแก้ว ก็ได้จัด ประเพณีนะครับเป็นประจำทุกปี เรียกว่าบุญผะเหวด เทศมหาชาติ สืบเนื่องมาจากทั้งคนภาคอีสาน ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ และคนภาคเหนือเดิมนะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่าอีสานล้านนานะครับอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็เราก็ทำบุญประเพณีสืบทอดเพื่อให้ชนรุ่นหลังนะครับได้สืบทอดต่อไป ตามปัจจุบันนี้นะครับถือว่าปีนี้นะครับทางเราได้ทำ ยิ่งใหญ่เป็นประจำเป็นปีที่สิบแปดนะครับ ซึ่งเราก็มีนะครับมีทั้งพี่น้องนะครับคนอีสาน พี่น้องคนเหนือนะครับ เราอยู่ร่วมกันเราทำประเพณีให้เป็นประจำทุกปีนะครับ และซุ้มนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือ เป็นประเพณีของทางเหนือนะครับเรียกกันว่าการสืบชะตาหลวง นะครับซึ่งจะทำพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เราตอนเช้าเวลาประมาณสักแปดโมง ก็จะมีการสืบชะตาหลวงนะครับเป็น มี โยงได้ที่ท่านเห็นนี่ครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมี คณะศรัทธานะครับได้มาร่วมกันณสถานที่นี้นะครับก็คือศาลาการประเรียนของวัดปางไตรแก้วครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านคุณท่านท่านดร.ชวีวรรณคำพานะครับท่าน ได้มาเป็นศรัทธาอุปถัมภ์หรือเป็น ผู้ที่อุปถัมภ์วัดปางไตรแก้วนะครับเป็นเจ้าของงานนะครับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ ในงานนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.ชวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายตรงกับวัน
มาฆ
บูชาค่ะ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ เราก็เลยได้ไปร่วมบุญกับวัดปรางไตรแก้วค่ะ ซึ่งในวันนี้ตรงกับเป็นวันบุญพระเวทนะคะของวัดปรางไตรแก้วค่ะ การจัดประเพณีก็แบบอีสานล้านนา ก็แลดู งดงามไปอีกแบบหนึ่งของวัดปางไตรแก้วค่ะ ในวันนี้ก็มีการอัญเชิญพระเวสสันดรและนางมัทรีกลับเข้าวังนะคะ ดิฉันก็ได้รับเกียรติเชิญให้ไปเป็นพระนางมัทรีและหลังจากเสร็จพิธีจากวัดปางไตรแก้วแล้วนะคะ เราก็เลยเดินทางไป ที่วัดต่างๆค่ะ เป็นประเพณีที่ ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนะคะ วัดต่างๆนี้ก็จะจัดงานใหญ่มากเลยค่ะแต่ในช่วงหลังจากที่เกิดโควิดถึงแม้จะตรงกับประเพณีที่เขาจัดกันทุกๆปีนะคะเขาก็จะ ย่อให้เล็กลงเป็นการสักการะบูชา ทวยเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำประจำวัดของเขานะคะในทางเชียงรายเนี่ยนะคะก็ยังถือประเพณีอันดีงามของเขาโดยมาตลอดซึ่งเคยจัดยิ่งใหญ่นะคะในช่วงนี้ก็ซอฟลงเล็กลงแต่ขอให้ได้จัด ก็แล้วกันนะจากสถานการณ์เรื่องของโควิดนะคะที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่มีสุขอนามัยมากเลยนะคะ ไปที่หมู่บ้านไหนนะคะเขาก็จะใส่แมสและเขาก็จะ ไม่ออกมาวุ่นวายข้างนอกเลยนะคะเรียกว่าเก็บตัวกันจริงๆเลยค่ะนับว่าเป็นจังหวัดที่ ยอดเยี่ยมในการที่ป้องกันโควิดหลังจากที่เราไปมาหลายๆวัดแล้วนะคะ เราก็ได้ ขึ้นไปที่บนดอยแม่สลองนะคะได้ไปถวายกุฏิ ให้กับพระภิกษุสงฆ์นะคะซึ่งท่านได้ไปโปรดให้กับชาวเขาในโอกาสสุดท้ายนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไปดูการป้องกันโควิดแล้วแล้วเราก็ได้มาร่วมบุญกันนะคะ
ขอเจริญพรมายังคณะสัตยาทุกทุกท่าน วันนี้ วัดปางไตรแก้วได้จัดงานบุญประเพณีเทศมหาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ สิบแปด ซึ่งทางวัด ได้ดำเนินการ ในวันนี้ มีพิธี เทศ มหาชาติ สามกัน ซึ่งเป็นการเทศในภาษาล้านนา นะทั้งสามกัน นะเพื่อ เป็นการรักษาไว้ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ภาคบ่าย ก็จะมีพิธีอัญเชิญ พระเวสสันดร นะหกกษัตริย์เข้าเมือง โดย ได้รับความเมตตาจาก คุณท่านดอกเตอร์ฉวีวรรณคำภา ได้มาเป็นประธานในพิธี สู่ขวัญ หกกษัตริย์ ก็มีการผูกข้อต่อแขน ให้กำลังใจ และพิธี มอบ ทุนการศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณร และนักเรียน ในเขตบริการของตำบลเวียงเหนือนี้ ร่วมบุญกับคณะศรัทธาวัดปางไตรแก้วมีการก่อสร้าง เสนาสนะต่างๆมีการร่วมกิจกรรมงานประเพณีวัฒนธรรม จึงขออนุโมทนาขอบคุณ คุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ส่งเสริมผู้เลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้ ในโอกาสต่อไปก็คงจะได้รับ ความเมตตาจากท่านเป็นอย่างดียิ่ง ขอ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย จง ปกป้องคุ้มครอง ให้คุณท่านและคณะ ที่เดินทางมาครั้งนี้ เดินทางกลับ และมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกที่ภาราตรีการเทิน
เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัท ในโอกาสอันเป็นมหามงคลวันมาฆบูชา ซึ่งทางวัดธรรมประสิทธิ์ ในวันนี้อาตมาภาพพระมหาภูวรินทร์อินทวิชโยเจ้าอาวาสวัดธรรมประสิทธิ์ บ้านได้แห่งนี้ มีโอกาสที่คุณท่านฉวีวรรณ คำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยได้มาร่วมกิจกรรม เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาในวันนี้ซึ่งทางวัดได้จัดกิจกรรมมีการใส่ขันดอกร้อยแปด และห่มผ้าพระธาตุ ซึ่งได้จัดเป็น กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาในปีนี้ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณท่านฉวีวรรณ คำพาและท่านมนัส สือเปลี่ยว มาร่วมเป็นประธานพิธีในคราวครั้งนี้ ซึ่ง บุญกุศลที่เกิดจากการ ทำบุญในคราวครั้งนี้ให้ได้เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้กับ คุณท่านฉวีวรรณ คำพาพร้อมคณะได้มีความสุขความเจริญ มีเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละคิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญ
เจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งวันนี้สำนักสงฆ์วชิรมงคลโลกนาถ ตั้งอยู่ที่บ้านแสนใจ ซึ่งได้รับ เมตตาจากท่านคุณหญิงฉวีวรรณ คำพา พร้อมกับคณะได้นำสายบุญต่างๆร่วมสร้างกุฏิรับรองให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ที่เดินทางมาจากทิศต่างๆได้ทำการถวายในวันนี้ซึ่งสำนักสงฆ์วชิรมงคลนั้นได้ก่อตั้งขึ้นมาได้สองปีซึ่งการดำเนินงานนั้นการดำเนิน ร่วมกับ ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านซึ่งเดิมนั้น ในหมู่บ้านแสนใจแห่งนี้ยังไม่มีวัดหรือสำนักสงฆ์ ที่ใช้ในประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งเดิมนั้น พื้นเพนั้นทาง บ้านแสนใจชาวบ้านบ้านแสนใจนั้น นับถือศาสนาบรรพบุรุษ เนื่องด้วยยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป ชาวบ้านและก็ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนั้น มีความแก่ชรา ไม่สามารถที่จะประกอบพิธีทางศาสนาดั้งเดิมได้ ก็จึงเปลี่ยนมาเป็นนับถือศาสนาพุทธ ก็เลยเป็นที่จุดที่ประกายในการสร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้โดยการมอบพื้นที่ป่าชุมชนแห่งนี้โดยการนำของผู้ใหญ่สมเพชรจือเปาะแล้วก็พูดทำพิธีในด้านของศาสนาดั้งเดิม เห็นชอบมอบสถานที่แห่งนี้ให้กับทางคณะสงฆ์ อำเภอแม่ฟ้าหลวงในการสร้างสำนักปฏิบัติธรรมวชิรมงคลโลกนาถแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ซึ่งเด็ก ยุคใหม่สมัยใหม่นั้นได้เรียนหนังสืออยู่ข้างนอก ซึ่งได้รับวัฒนธรรมชาวพุทธจากโรงเรียนก็เลยทำให้เด็กเยาวชนทั้งหลายนั้น ได้เริ่มเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากขึ้นอย่างเช่นวันสำคัญที่ผ่านมาวันมาฆบูชาจะเห็นได้ว่ามีศรัทธาญาติโยม หลายๆหมู่บ้านในละแวกนี้ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตร มาร่วมกันเวียนเทียนโดยจะมีกลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มต่างๆในชุมชนให้ความสำคัญในการนับถือศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นในการนี้ถือว่าเป็นมงคลดีที่ได้รับ เมตตาจากท่านคุณหญิงฉวีวรรณ คำพาพร้อมกับคณะ ได้มาเริ่มมาช่วยสร้าง ให้สำนักสงฆ์วชิรมงคลแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศรัทธาญาติโยม บนดอยแสนใจแห่งนี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งบนดอยแสนใจแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านเคยเสด็จเหยียบณพื้นแผ่นดินแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เป็นวันที่เราบ้านแสนใจทุกคน ได้รับเมตตาในการช่วยเหลือค้ำชูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปขอเจริญพร